สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใน เด่นบนรัฐบาลไทยนะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ ขอเด่นบนนะครับ ก็แอดก็มาจัดให้เนาะ ดับเด่นบน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับสำหรับเด่นบน ก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน คำเตือนนะไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องของ FC นะสำหรับสูตรนี้นะ เด่นบน 3 ตัวมา 1 ตัวนะ ก็เดินดีนะเดินดีเดินยาว ก็หลุดแค่งวดเดียวเนาะเข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดครับ10 งวด 10 งวด ก็หลุดงวดที่ออก 309นะครับ30987เนาะ ไปลงล่างแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็เดินยาวเนาะเดินยาว ก็เด่นบนนะ เด่นบน 100% นะ เด่นบน 100% วันที่นะ1/10/68 ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับ เด่นบนนะเด่นบน อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยครับ ก็เด่น 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ วันนี้ได้ วันแรกนะครับวันที่ออก227ครับ ก็ได้4ได้3ได้2นะครับถอยนะครับสูตรถอยนะครับ สำหรับสูตรนี้สูตรถอยเนาะ วันนี้ออก 227 นะครับ 85 เนาะ ก็เข้าไปที่เลข 2 นะครับ เข้าไปที่เลข 2 ก็งวดที่ 2 นะครับ ทำได้ 5 4 3 นะครับ ก็ออกเนาะ 3 8 8 0 6 นะครับ ก็เข้าไปที่ 3 ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อย งวดที่ 3 นะครับ ได้ 7 6 5 นะครับ ก็ออกนะครับ ออก 3 0 9 8 7 นะครับ ก็หลุดงวดนี้งวดเดียวนะ ผิดงวดนี้งวดเดียว ที่เหลือก็เข้าหมดครับ งวดถัดไปนะครับ ได้ 2 1 0 นะครับ ก็ออกนะครับ 3 5 2 2 0 นะครับ 20 ก็เข้าไปที่เลข 2 นะครับ งวดถัดไปนะครับ 9 8 7 นะครับ ออกเนาะ 3 9 2 0 6 นะครับ ก็เข้าไปที่ 9 ในตำแหน่งหลัก 10 บนนะครับ หลัก 10 บน ตำแหน่งหลัก 10 บนนะครับ ก็งวดถัดไปนะครับ 3 2 1 นะครับ ออก 2 4 6 9 1 นะครับ ก็เข้า 2 ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ไปที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดไปนะครับ 3 2 กับ 1 นะครับ ออกนะครับ 3 2 4 2 6 นะครับ ก็เข้าไปทั้ง 3 นะ มา 3 มา 2 นะ ตำแหน่งร้อยกับ 10 บนนะ ร้อยกับ 10 บน ก็งวดถัดไปนะ 9 8 7 นะครับ ออก 8 5 2 นะครับ 50 นะครับ เข้าไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ก็งวดถัดไปนะครับ 5 4 3 8 6 5 6 3 นะครับ ก็เข้าไปที่ในตำแหน่ง 5 นะครับ 5 เนาะ ก็งวดถัดไปนะครับ 7 6 5 นะครับ ออกนะครับ 3 5 6 ล่าง 31 ครับ 31 ก็งวดถัดไปนะครับ ทำได้ 4 3 2 นะครับ ก็ออกนะครับ 6 4 6 5 8 ครับ เข้าไปที่เลข 4 ครับ ตำแหน่ง 10 บนนะครับ 10 บน ก็มาดูงวดที่จะถึงนี้กันเลยนะครับ ทำได้นะครับ 8 7 6 นะครับ ออกนะครับ 10 ครับ 6 8 ก็รอผลนะครับ รอผลนะ วันแรกนะครับ 4 3 2 นะครับ เข้าไปที่ 2 นะ ตำแหน่งหลักร้อยหลักสิบบนนะครับ วันที่ 2 นะครับ เข้าไปที่ 3 นะครับ ในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ออก 388 เนาะ 388 ก็งวดที่ 4 นะครับ เข้าไปที่ 2 นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 9 นะครับ ในตำแหน่ง 10 บนนะครับ 10 บน 3 ออก 392 นะครับ งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 2 นะครับ เลขออก 246 นะครับ เข้าไปตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ก็งวดถัดไปนะครับ เข้า 3 กับ 2 นะครับ เลขออก 324 นะครับ เข้าไปที่ 100 กับ 10 บน 100 กับ 10 บน ก็งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 8 นะครับ ออก 852 ครับ 852 ก็งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 5 เนาะ ออก 865 865 งวดถัดไปนะครับ เข้าไปที่ 5 กับ 6 นะครับ ออก 356 นะครับ เอามาทั้ง 10 หน่วย มาทั้ง 10 หน่วยออก 356 ครับ งวดที่แล้วนะเข้าไปที่ 4 เนาะ ออก 432 นะเข้าไปที่ 4 ออก 646 นะ งวดที่จะถึงนี้นะ สูตรนี้ทำได้ 876 นะ 876 ก็ฝาก FC ไว้พิจารณานะ สำหรับเด่นบนสูตรนี้นะ ก็สูตรเดินดีนะสูตรเดินดี สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ